ขมิ้นชัน ปิดประตูการอักเสบ ผ่านรหัส micro RNA หนึ่งสี่หกเอ ลองจินตนาการว่าในร่างกายเรา มีประตูรับภัยชื่อว่า RAGE receptor เมื่อเจอสิ่งกระตุ้นจาก AGEs หรือจากภาวะน้ำตาลสูง หรือ Hyperglycemia ประตูนี้จะเปิดรับสัญญาณอันตราย ส่งต่อไปยัง JNK และ PKC และสุดท้ายก็ไปปลุกยักษ์ใหญ่ NF-κB ที่อยู่ในนิวเคลียส ผลลัพธ์คือ การอักเสบระดับลึกถูกเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง เหมือนไฟที่คุกรุ่นไม่ดับทำให้เกิดโรคเรื้อรังตามมา แต่ Curcumin จากขมิ้นชันเข้ามามีบทบาทสำคัญ มันกระตุ้นการทำงานของ micro RNA หนึ่งสี่หกเอ ซึ่งเจ้า micro RNA ตัวนี้ เปรียบเสมือนกุญแจตัดวงจร คอยกด NF-κB ไม่ให้ทำงานเกินควบคุม ผลลัพธ์คือ ไฟการอักเสบที่เคยโหมแรง ถูกลดทอนลง เหมือนมีระบบดับเพลิงภายในเซลล์ ภาพนี้จึงบอกเราได้ว่า Curcumin ไม่ได้แค่ทำงานบนผิวเผิน แต่เข้าไปควบคุมกลไกระดับยีนและโมเลกุล เพื่อสร้างสมดุลใหม่ให้กับร่างกาย ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อการเรียนรู้ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะรายนะครับ หากคิดจะใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าชอบการเล่าแบบเจาะลึกกลไก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ